สวัสดีครับวันนี้ก็ พามาชมการสร้างบ่อปลาคาร์ฟอิฐประสานนะครับ ในพื้นที่น้อยๆนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณนิดเดียวนะครับประมาณ สองพัน บาท นะครับอันนี้ก็จะเริ่มจากการปรับปรุงก่อนนะครับปรับปรุงดินเพราะว่า บ่อที่ตั้งเนี่ยตั้งอยู่บนดินนะครับแล้วก็พื้นมันไม่เสมอกันก็เลยต้องปรับก่อน แล้วก็อันนี้ก็คือท่อน้ำออกนะครับเลือกขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำที่ใช้เนี่ย จะใช้ Resun เอส พี หกพัน อัตราการไหลอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วที่จะใช้ในการทำท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็บ่อนี้ก็ใช้อิฐประมาณหนึ่งร้อยก้อนนะครับโดยประมาณ แล้วก็หลังจากที่เราปรับปรุงภูมิทัศน์เสร็จนะครับก็จริงๆบ่อนี้ผมขุดลงไปด้วยนะครับขุดลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ บ่อมันจะได้มีที่ค้ำแบบไม่เอียงนะครับเสาเนี่ยมีเสาเดียวเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นกำแพงนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านกว้างเนี่ยมันมันน้อยมากนะครับแล้วก็บ่อไม่สูงมาก มันก็ประมาณว่าแรงดันน้ำเนี่ยก็ ไม่สามารถทำให้มันเอียงได้ก็เลยไม่มีเสาค้ำนะครับ อันนี้คือก่อขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับใช้อิฐสูงสี่ก้อนนะครับ ก้อนแรกนี่ยากที่สุดนะครับชั้นแรกเนี่ยก็คือมันต้องวางให้มันตรงนะครับถ้าเกิดว่า ก้อนแรกตรงแล้วเนี่ยชั้นต่อไปเนี่ยไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็สี่ชั้นนะครับเก็บมุมให้ดีนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ อย่าลืมเสียบท่อ พี วี ซี นะครับเพื่อทำเสาค้ำนะครับอันนี้ก็คือ ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุนนะครับเสียบลงไปตามรู ไม่จำเป็นต้องเสียบทุกรูก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ให้เสียบไว้เป็นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ในส่วนของผ้ายางก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ บ่อนี้ขนาดบ่อน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับกว้างประมาณเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร น่าจะประมาณนี้นะครับขนาดไม่แน่นอน แล้วก็สิ่งที่ผมใช้ปูพื้นนะครับรองก่อนที่จะเอาผ้ายางลงเนี่ยก็คือ ไวนิลนะครับไวนิลแบบหนาเลยนะครับ ผ้ายางก็เตรียมมาขนาดความหนา ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ ศูนย์จุดสาม มิลก็ถือว่าหนาโอเคเลยนะครับใช้ได้ค่อนข้างนาน อ่าแล้วก็จะหาขวดน้ำมาทับไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็น ขั้นตอนการปูผ้ายางนะครับ ก็เราจะต้องเริ่มจากก้นบ่อนะครับก็คือทำให้มันเรียบก่อนนะครับโดยการเติมน้ำนะครับการเติมน้ำเนี่ยก็จะช่วยทำให้ อ่ามันมีน้ำหนัก นะครับมันมีน้ำหนักที่จะถ่วงผ้ายางของเรานะครับแล้วก็มันก็จะจัดระเบียบของผ้ายางได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อน้ำเริ่มสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มจัดผ้ายางได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บมุมไปเรื่อยๆนะครับ พยายามให้มันแบบ เรียบๆที่สุดนะครับค่อยๆทำไปนะครับ วิธีนี้ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับ การปูผ้ายาง นะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงการ เมื่อปูแบบถ้าพื้นไม่เรียบเนี่ยที่ผมเคยทำเนี่ยก็คือเวลาที่ ปลามันว่ายน้ำแล้วแบบขี้ปลามันไม่เข้าไปในสะดือเทียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำพื้นเรียบๆเนี่ย ขี้ปลามันก็จะ เข้าไปในสะดือเทียมได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็คือน้ำเริ่มสูงขึ้นนะครับ ก็เก็บไปทีละมุมนะครับ เก็บไปทีละมุมเรื่อยๆนะครับ นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำคนเดียวนะครับ ก็ ไม่ไม่ยากอะไรมากมายนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับ ก็สู่ขั้นตอนการเติมน้ำนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบ่อปลาคาร์ฟ ขนาดเล็กนะครับ ต่อไปก็จะไปติดตั้งถังกรองนะครับ ในส่วนของถังกรองเนี่ยก็ จะเป็นระบบน้ำเข้าข้างล่าง แล้วก็ออกข้างบนนะครับ โดยมีวาล์วน้ำอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เนี่ยก็คือการต่อระบบกรองเข้าไปแบบนี้นะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว Resun เอส พี หกพัน ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เรามาดูความแรงนะครับ ก็ เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับบ่อเล็กๆนะครับ อัตราการไหลก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าปลาไม่เยอะมากนะครับ เลี้ยงแบบชิวๆเป็นบ่อเล็กๆเนี่ยก็ถือว่า สบายกระเป๋านะครับ <laughs> ก็ทำเล่นๆไว้นะครับ ก็จัดแจงตกแต่งบ่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบ่อปลาคาร์ฟขนาดเล็กงบน้อยนะครับทำเองที่บ้านง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาปลามาปล่อยนะครับ ก็จะ น่าจะปล่อยประมาณสักห้าตัวนะครับ ตัวเล็กๆ ก็เลี้ยงไปแบบเพลินๆก่อนละกันนะครับ ในส่วนของวัสดุกรองในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ใช้สแลน ใช้สแลนดำไปก่อน เพราะว่า สั่งอวนนะครับ อวนยังมาไม่ถึงนะครับ จริงๆแล้วก็จะใช้อวนนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่อยู่ในร่มนะครับ ก็คือมีหลังคาเลยไม่ได้ใส่ ยู วี ด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ่อปลาคาร์ฟ